สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็ สายๆของวันพุธนะครับเนาะวันพุธ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่อง เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะฮานอย <coughs> ถ้ามีเวลาก็ต่อด้วยที่ลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้วันพุธมีลาวพัฒนาด้วย เอฟ ซี ทางช่องที่เป็นคอฮานอยคอตำลาวนะครับเนาะ ส่วนของรัฐบาลไทยก็เมื่อเช้าก็ลงแนวทางของ พี่ชายใจดีไปแล้วนะครับเนาะใครเป็นคอรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะกดตรงรูปคนนะครับเนาะซ้ายมือ รูปบ่าวสารคามนะครับเนาะเข้าไปค้นดูได้เลยนะครับเนาะ อยากดูคลิปไหนเข้าไปค้นดูได้เลย รัฐบาลไทยแม่นๆจากพี่ชายใจดีนะครับเนาะงวดที่แล้วก็ได้เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับเนาะล่างนะครับเนาะงวดนี้คัดให้ไปแล้วจะมีตัวไหนดีๆถูกใจไหมก็เข้าไปดูรับชมรับฟังได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพัน ค่าเวลานะครับเนาะรอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ก็อีกสองอาทิตย์โดยประมาณนะครับเนาะโดยประมาณ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหาข้อมูลกันนะครับเนาะระหว่าง คอ รัฐบาลไทยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลาไปก่อน จะได้ไม่เบื่อนะเนาะจะได้ไม่เหงา พอรอศึกใหญ่นานนะครับเนาะศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลา ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆนะครับเนาะ ชมธรรมชาติหาดเจ้าหลาวที่จันทบุรีนะครับเนาะ ของเจริญ ธรรมชาติบ้านเราของสวยๆงามๆเจริญหูเจริญตานะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับนานๆมองหน้ากันนะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อ เอาแนวทางเป็นหลักนะครับเนาะแนวทางเป็นหลักก็พอ เน้นไปที่แนวทางนะครับแนวทางก็ย้ำนะครับเนาะฮานอยที่บอกสลัมให้ไป เป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับฮานอยรวม ตั้งกระรอบ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับสามรอบนี้ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลย จริงๆฮานอยก็มีหลายรอบมากนะครับเนาะหลายรอบมาก ถ้าจะไม่ผิดก็หกเจ็ด แปดฮานอยทำด้วยซ้ำนะครับเนาะบางที ก็เน้นไปที่สามสามรอบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงเหมือนเดิม ถ้าไปออกสี่โมง รอบเฉพาะกิจก็ถือว่าไม่มีโชคนะครับ ดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเมื่อวานก่อน วันรอบห้าโมงสองตัวล่างศูนย์หนึ่ง สามตัวก็หนึ่งสองหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสองหนึ่งรอบห้าโมงนะครับเนาะ ศูนย์หนึ่ง เราก็ไม่มีนะครับเนาะ หนึ่งสองหนึ่งเราก็ไม่มีนะครับเสียดายครับเนาะ เมื่อวานเราเด่นหกรองหนึ่งนะครับแต่ไม่มีสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับเนาะเสียดายมาก หนึ่งมาทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ สองหนึ่งเราให้ไปเมื่อวานซืนครับเนาะจะไม่ผิด ถ้าออกเมื่อวานซืนเต็มเต็มนะครับเนาะสองหนึ่ง ก็รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็ศูนย์แปดสามตัวบนก็หนึ่งห้าเจ็ด ห้าเจ็ดใครจำได้ก็ออกเมื่อวานนะครับเนาะ จะไม่ผิดเมื่อวานน่าจะออกไปแล้วนะครับเนาะฮานอยก็อยู่ประมาณนี้เนาะออกแล้วออกได้อีกนะครับ บางคนบอกว่าฮานอยออกแล้วเอามาอีกทำไมแอดออกไปแล้ว ไม่เกี่ยวครับเนาะฮานอยออกแล้วออกได้อีกนะครับบางทีไม่ต้องไปไหนครับวันเดียวกันนะครับเนาะออก ซ้ำยังมีเลยนะครับเนาะฮานอย ต้องดักทางให้ถูกนะครับเนาะ ศูนย์แปดกับหนึ่งห้าเจ็ดของเราก็ไม่มีครับเนาะแปดเรามีแต่เป็นหนึ่งแปดนะครับเนาะเป็นตัวเน้นด้วยนะครับ เสียดายพี่เขาออกศูนย์แปดเสียดายอย่างแรงครับเนาะเสียดายอย่างแรงเลย หนึ่งห้าเจ็ดเราก็ไม่มีนะครับเรามีแต่ห้าแปดเหมือนนะเต็มเต็มแน่เลย เฉียดไปอย่างละเต็มนะครับเนาะวันนี้ไม่มีโชคจะเป็นประมาณนี้นะครับ น่าจะหนึ่งแปด กับห้าแปดให้หน่อยนะครับเนาะในสองเด้งเลย ไม่มีโชคนะครับ ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับสองตัวล่างก็ห้าสี่สามตัวบนก็สามเจ็ดสาม ห้าสี่กับสามเจ็ดสาม ห้าสี่เราก็ไม่มีนะครับเนาะ สามเจ็ดสามเราก็ไม่มีเจ็ดไม่มีสักตัวเลย เสียดายเพราะวันไม่เข้าครับเนาะ ไม่เข้าเสียดาย หลังจากได้สองสามตัวแตกสองเด้งไป วันนี้ก็พลาดซะนะครับเนาะก็เสียดาย วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะลุ้นกันใหม่สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะคอฮานอย ก็ที่ใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้เด่นหนึ่งเด่นหกนะครับจับคู่ก็หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าห้าสาม ห้าสี่ หกหนึ่ง หกสามหกห้า ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นหนึ่งเด่นหกนะครับจับคู่ก็หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าสาม ห้าสี่หกหนึ่ง หกสามหกห้านะครับ แปดคนนี้ให้เน้นไปที่หกห้าหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้า หกห้าหกหนึ่ง แล้วก็หนึ่งห้านะครับ เน้นให้สามคู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมวันนี้ก็มีสามหกห้า สามหกหนึ่ง สามหนึ่งห้า สามหนึ่งสี่นะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ สามหกห้า สามหกหนึ่ง สามหนึ่งห้านะครับ สามหกห้า สามหกหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่งห้าเป็นชุดเน้นนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีหกแปดนะครับ นี่วันพุธนะครับเนาะ ฝนตกดีเหลือเกินครับเนาะทำท่าไม่ตกอยู่วันสองวัน วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับเนาะฝนตกแต่เช้าเลย ก็ไปไหนมาไหนขับรถขับเรือก็ระมัดระวังนะครับเนาะระมัดระวัง ฝนตกถนนถนนลื่นครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆหน้าฝนรู้สึกจะ เริ่มต้นฤดูมาก็รู้สึกจะเร่งเหลือเกินครับเนาะจะเร่งไปไหนกว่าจะแผ่วปลายเหลือเกิน ถ้าปีไหนเร่งๆเงี้ยโอกาสแผ่วปลายมีสูงนะครับเนาะ ขออย่าให้แผ่วปลายเลยขอให้ตกต่อเนื่องนะครับเนาะ ไปตกต่อเนื่องจะได้ชุ่มฉ่ำนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนงบน้อยครับเนาะอยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ก็หกห้าหกหนึ่งหนึ่งห้านะครับ หกห้าหกหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยในสามคู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะ คนงบน้อยจัดไปครับเนาะพอลุ้นกับเขาไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นครับเนาะลุ้นก็ลุ้นปากเปล่าไม่มัน ลุ้นปากเปล่าถ้าออกมาก็เสียโอกาสอีกนะครับเนาะก็ จัดไปครับเนาะสามคู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้นะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบบ่าวสารคามก็เลือกเอาได้เลยครับเนาะไม่ชอบสามคู่นี้ก็เลือกชอบห้าสี่ห้าสามมากกว่า หนึ่งสี่หนึ่งห้าก็ออกบ่อยก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับว่ากันไม่ได้นะครับเนาะต่างคนต่างชอบ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปนะครับชมเพื่อบันเทิงนะครับเนาะถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไป เราวันพรุ่งนี้นะครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆวันนี้ถูกตาถูกใจค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะวันนี้ไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปก่อนอ่ะประมาณนี้ ฝากไว้ที่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ